ถึงแล้วครับวัดหัวเด่น เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในวัดมีอะไรบ้าง เข้ารถ ผมขับรถมาถึงด้านในแล้วครับ โอ้ยพระทำวัดพอดีเลยครับ ช่วงเย็น ด้านขวามือนี้มีสวนดอกไม้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันครับ เข้ามาด้านหน้าอยู่ซ้ายมือ ก็จะเจอกับหลวงพ่อดวงเด่น มีอ่างบัวและดอกไม้รอบวัดเลยครับ เป็นสวนดอกไม้ ด้านหน้านี้ คือหอระฆัง พระกำลังจะทำวัดครับ เป็นหอสวดมนต์ เดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับหลวงพ่อวิชัย โกวิโท เจ้าคณะตำบล บางขุดเขตสอง เจ้าอาวาสวัดหัวเด่นครับ หลวงพ่อใจดีมาก อันนี้บริเวณวัดครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผม ที่ทำคลิปลง YouTube อันนี้บริเวณวัดครับ มีแต่ต้นไม้สวนดอกไม้ รอบเลย เดี๋ยวจะพาไปดู หลวงปู่ฉิม หลวงพ่อกวย อันนี้คือ วิหารหลวงพ่อนาคครับ ครับ เดินมาถึงด้านนี้แล้ว ช่วงนี้จะเป็นโบสถ์ โบสถ์ใหม่นะครับ โบสถ์เก่าอยู่ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวผมพาไปชม อันนี้ก็จะถึงแล้ว หลวงปู่ฉิม หลวงพ่อกวย นะครับ และนี่ก็จะเป็นสวน สวนต้นไม้ นานาชนิด แล้วก็จะมีสระน้ำ อันนี้ผมจะพามาดูโบสถ์เก่า ตั้งแต่ กี่ร้อยปีก็ไม่รู้นะครับ ดูจากใบเสมา และดูจากอิฐเก่า แล้วพระประธาน ดูจากกระไดนะครับ ชื่อเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบน มาดูพระประธานไม่รู้ว่าปางไหน ตั้งแต่กี่ร้อยปีแล้ว อันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ อาจจะพูดติดติดขัดขัดหน่อย นี่ครับ บรรยากาศวัดหัวเด่นโบสถ์เก่าหลายร้อยปี แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ากี่ร้อยปี นี่คือด้าน ด้านหน้าของโบสถ์และรอบๆบริเวณวัด เดี๋ยวคลิปต่อไป พรุ่งนี้เช้า ผมจะพาออกบิณฑบาต กับพระภิกษุสงฆ์ ร่มรื่นมากครับ หลวงพ่อชอบธรรมชาติ